เทียบสถิติก่อนเกม เติร์กเมนิสถาน versus ไทย คัดเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด วันที่ สิบ มิย หกสิบแปด ทีมชาติไทยมีโปรแกรมจะลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกรอบ สาม กลุ่ม ดี นัดที่ สอง ที่กรุงอัชกาบัตประเทศเติร์กเมนิสถานวันอังคารที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทัพช้างศึกจะบุกไปเยือนเติร์กเมนิสถานที่สนามอัชกาบัตสเตเดียมในเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา แฟนๆ สามารถติดตามการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และ True Sport สอง หกร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนเกมเราไปดูอันดับโลก ผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองชาติและสถิติผลงานการพบกันช่วงหลังๆที่ผ่านมาของทั้งสองทีม อันดับโลกล่าสุด เติร์กเมนิสถานอันดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไทยอันดับ เก้าสิบเก้า สถิติ ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เติร์กเมนิสถาน ยี่สิบห้า มีนาคม สองสิบห้า ชนะไต้หวัน สองถึงหนึ่ง เยือน คัดเอเชียนคัพ สิบเอ็ด มิถุนายน สองสิบสี่ เสมอฮ่องกง ศูนย์ถึงศูนย์ เย้า คัดเอเชียนคัพ หก มิถุนายน สองสิบสี่ แพ้อุซเบกิสถาน หนึ่งถึงสาม เยือน คัดฟุตบอลโลก ยี่สิบหก มีนาคม สองสิบสี่ แพ้อิหร่าน ศูนย์ถึงหนึ่ง เย้า คัดฟุตบอลโลก ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองสิบสี่ แพ้อิหร่าน ศูนย์ถึงห้า เยือน คัดฟุตบอลโลก ไทย สี่ มิถุนายน สองสิบห้า ชนะอินเดีย สองถึงศูนย์ เย้า กระชับมิตร ยี่สิบห้า มีนาคม สองสิบห้า ชนะศรีลังกา หนึ่งถึงศูนย์ เย้า คัดเอเชียนคัพ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองสิบห้า ชนะอัฟกานิสถาน สองถึงศูนย์ เย้า กระชับมิตร ห้า มกราคม สองสิบห้า แพ้เวียดนาม สองถึงสาม เย้า อาเซียน คัพ สอง มกราคม สองสิบห้า แพ้เวียดนาม หนึ่งถึงสอง เยือน อาเซียน คัพ สถิติพบกันที่ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองสิบสอง ไทยชนะเติร์กเมนิสถาน หนึ่งถึงศูนย์ กระชับมิตร